ที่วัดบ้านม่วง ตำบลแต้ อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งเป็นพื้นที่เป้าหมายของการประสบปัญหาภัยแล้งอย่างหนักหน่วงอยู่ในขณะนี้ โดยวันนี้ได้มีนายอนุพงศ์สุขสมนิต ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ
ที่ท่านได้
พร้อมด้วยนายพศิน ทาสิริ นายอำเภออุทุมพรพิสัย
ออกมาเยี่ยมเยียนพี่น้องชาวตำบลแต้ของเราในวันนี้
เดินทางมารับฟังปัญหาของพี่น้องประชาชน
วันนี้ผมได้
โดยมีนายสุวิทย์
มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่
ท่านทอง นายกเทศบาลตำบลแต้
ท่านเห็นความ
ให้ข้อมูล
เห็นความสำคัญของ
ของแปดหมู่บ้านในเขตตำบลแต้ที่ประสบปัญหาภัยแล้งอย่างหนัก
ชาวตำบลแต้ ที่หลักๆแล้วก็คือบ้านม่วงที่แล้งที่สุดในตำบลแต้แต่ละปี
ในเรื่องน้ำอุปโภคบริโภค น้ำประปาที่เคยมีแหล่งน้ำตอนนี้ก็แห้งตื้น
มีปัญหาแต่ละปี ต้องทำหน้าที่ให้พี่น้องชาวตำบลแต้
เขิน ไม่สามารถที่จะนำมาใช้
ที่เจอปัญหาอย่างนี้ทุกปี
เป็นน้ำดิบในการผลิตน้ำประปาได้
นะครับในตำบลแต้มีแปดหมู่บ้าน
โดยพี่น้องประชาชน
รวมชุมชน
ผู้ที่เป็นตัวแทนของแปดหมู่บ้าน
ประชากร โดยหลักแล้ว
ได้ร่วมเข้ารับฟังพบปะ
ทั้งหมดร้อยสี่สิบครัวเรือนนะครับประมาณที่อาศัยอยู่ปัจจุบันก็คือร้อยกว่า
และให้ข้อมูลในเรื่องการขาดแคลนน้ำในครั้งนี้
บ้านแต้ ร้อยแปดสิบแปดตามจปทนะครับแต่จริงๆก็ประมาณร้อยแปดสิบครอบครัว
นับว่าเป็นความรุนแรงที่สุด ตั้งแต่มี
ผลไม่มาก็คือ
บ้านม่วง ตั้งแต่มีตำบลแต้
เราต้องหาน้ำมาเติม
อำเภออุทุมพรพิสัยมาสิ่งที่ขอร้องจากทางภาครัฐวันนี้คืออยากได้ระบบน้ำประปา
ที่เราเอาน้ำมาเติมนะครับเพราะว่า เราไม่มีถังน้ำกลาง ถ้าน้ำเต็มจริงๆลึกห้า ห้าเมตรแต่ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณสองจุดห้าเมตรตรงนี้
ที่ทันสมัย อยากได้แหล่งน้ำที่เพียงพอในการผลิต
ถ้าระบบน้ำประปามาตรงนี้ก็จะช่วยทาง
น้ำประปาเป็นต้นทุนเป็นน้ำดิบ
นนสแตงด้วยเพราะว่าน้ำประปานนสแตงก็ใช้กับบ้านม่วง
ที่จะมาทำน้ำประปาแจกจ่ายให้พี่น้องประชาชน
นะครับ ไม่ไม่ใช่บ้านมะลาหมู่เจ็ด
ได้ใช้จ่าย
หมู่แปดนี้เราได้แล้ว
ครบถ้วนในทุกหมู่บ้าน
คือตัวนี้เราขอ
ต้นเลยคือ
น้ำไหลไฟสว่าง
ถ้ามัน
ขณะเดียวกันนายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ
สถานการณ์พอที่จะ ดูแลกันได้ในท้องถิ่นเนี่ย
ก็บอกว่าในปีนี้ภัยแล้งเกิดขึ้นอย่างหนักหน่วงที่สุด
น้ำขาด งบประมาณเราไม่มี คนที่จะดูแลคนต่อไปคือ
ในจังหวัดศรีสะเกษ หนักกว่าทุกๆปีที่ผ่านๆมา
ผู้อำนวยการระดับอำเภอหรือนายอำเภอ ก็ต้องพิจารณาดำเนินการ
แต่อย่างไรก็ดีจังหวัดก็ไม่ได้นิ่งนอนใจในการที่จะเร่งลงพื้นที่หาทางแก้ไขปัญหา
ถ้า อำเภอบอกว่า คงส่งถึงระดับจังหวัดก็ก็ถึงผู้ว่าราชการจังหวัดในการดูแลท่านนายกเนี่ย
ทั้งปัญหาเฉพาะหน้าและปัญหาระยะยาวเพื่อความสุขของพี่น้องประชาชน
คิดถึงปัญหาการแก้ไขปัญหาระยะกลางไว้
ต้องไม่ขาดน้ำอุปโภคบริโภคทุกพื้นที่
ก็คือ กระบวนการในการทำปีนี้พี่น้องขาดแคลนน้ำ อุปโภคบริโภคทาง ท้องถิ่นเลย โดยเฉพาะเรื่องของการขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคเนี่ยนะครับถ้าที่ไหนเดือดร้อนจริงๆเนี่ยทางพื้นที่ครับก็จะนำน้ำนะครับสะอาดไปให้พี่น้องได้ใช้เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนก่อน และบางพื้นที่ครับขาดน้ำในการผลิตประปาเนี่ยทางจังหวัดศรีสะเกษครับก็ได้มีการดำเนินการสูบส่งนะครับน้ำเพื่อไปเข้าสู่ระบบประปานะครับอันนี้ทางจังหวัดศรีสะเกษได้ทำในหลายพื้นที่ภัยแล้งเนี่ยเราจะดูเรื่องของน้ำอุปโภคบริโภคเป็นด้านหลักครับส่วนน้ำด้านการเกษตรครับเราก็พยายามประสานครับหาแหล่งน้ำเช่นการขอเรื่องฝนโครงการฝนหลวงครับเพื่อมาช่วยให้คลี่คลายในพื้นที่ครับจังหวัดศรีสะเกษครับเรามีศูนย์ดำรงธรรมครับเบอร์หนึ่งห้าหกเจ็ด หนึ่งห้าหกเจ็ดเนี่ยเราจะรับเรื่องนะครับที่ร้องเรียนร้องทุกข์ครับในทุกปัญหาของพี่น้องประชาชนนะครับเรามีเจ้าหน้าที่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับหนึ่งห้าหกเจ็ด สามารถที่จะ บอกได้เลยครับว่าอยากจะให้ทางราชการเนี่ยแก้ไขปัญหาด้านใดครับ
ขณะเดียวกันท่านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษและคณะได้ลงพื้นที่ ร่วมดูเยี่ยมให้กำลังใจกับเจ้าหน้าที่ที่ทำการแจกจ่ายน้ำอุปโภค น้ำบริโภคให้กับพี่น้องประชาชน ที่นำถังน้ำ นำตุ่มน้ำมารองรับน้ำจากรถน้ำของเทศบาลตำบลแต้ วันนี้แจกจ่าย ครบทั้งแปดหมู่บ้าน และก็จะทยอยแจกจ่ายเป็นระยะระยะต่อไปก่อนที่น้ำประปาหรือระบบน้ำประปาจะกลับมาใช้งานได้อย่างปกติ เมื่อมีแหล่งน้ำที่เพียงพอในการผลิตน้ำดิบ ในการใช้น้ำประปาพี่น้องประชาชนก็จะ ลดความเดือดร้อนลงไป เทศบาลก็จะไม่ต้องได้ นำรถน้ำมาแจกจ่ายถึงบ้านเรือนเช่นนี้ แต่วันนี้ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน มีหนักหน่วงเหลือเกิน จึงได้พากันนำโอ่งนำตุ่มน้ำมารองรับน้ำจากรถเทศบาลกันแทบทุกวัน
สิได้เดือนไหนได้อยู่ในเล่ายี่สิบกว่ามือแล้ว
ปกติใช้น้ำไหน
ยายใส่น้ำในถังที่ยายตรงไว้ร่องไว้แต่ก่อนนะ
เป็นน้ำอย่าง
น้ำประปานี่ล่ะมันไหลแต่ก่อนแต่ก่อนแต่ก่อนสงกรานต์นะ
อ๋อ แล้วมันไม่ไหลมาตั้งแต่
เออมันจากสงกรานต์มานี่บ่ไหลเลยแหละ
อ๋อแล้ว
แต่ก่อนกะน้ำประปาเพิ่นละเพิ่นไหลให้นะ
อ่าพอน้ำประปาไม่ไหลเราเอาน้ำไหน
ก็ซื้อเขา
เหรอแพงไหม
ซื้อเขาจะแพง
ลดเท่าไหร่
ถังละสิบบาทไม่แพงปานใดดอก
ถังไหน
ก็ใส่ ถัง ลิตรเป็นลิตร
อ๋อถังน้ำปกติ
เออจ้า
ถังละสิบบาท
ถังละสิบบาท
อ๋อ
ขณะเดียวกันตุ่มน้ำที่ชาวบ้านได้รองน้ำฝนไว้
ตัวนี้น้ำอะไรน้ำฝนบ่
ณวันนี้ใช้น้ำไปแล้ว
ฮะ
ทำให้น้ำแห้งขอด ไม่มีน้ำอยู่ในตุ่มเลย หรือมีก็แห้งขอด